ก็ขอสวัสดีนัก ดี ไอ วาย ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะบอกมาบอกว่า มอเตอร์ฮาร์ดดิสก์ ที่ มีสามสายนะครับ กับสี่สาย แบบนี้นี่มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วเราจะเลือกใช้สายไหนนะครับ ถ้ามีสี่สาย กับ speed ที่ใช้ควบคุมมอเตอร์ brushless ที่สามสายแบบนี้ อันดับแรกจะขอเริ่มจากมอเตอร์ที่มีสี่สายก่อนนะครับ มอเตอร์ฮาร์ดดิสก์ที่มีสี่สาย การเลือกวัดนะครับ ก็คือจะต้อง สมมติสุ่มไปเลยครับสองตัว สมมุติแบบนี้ สมมุติลวดนี้นะครับ จะได้อยู่ที่สองโอห์มสองโอห์มสองโอห์มนะครับ ผมก็สุ่มวัดไป แบบนี้ได้สองโอห์ม แล้วก็แบบนี้ได้สองโอห์ม แบบนี้ได้สองโอห์มแสดงว่า สายที่จะเอามาต่อกับ speed คือตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ แต่ถ้าผม วัดไป แล้วมันขึ้นสี่โอห์มแบบนี้นะครับ ก็ไปวัดตัวอื่นก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นสี่โอห์ม แบบนี้ก็จะขึ้นสี่โอห์มนะครับ แล้วพอมาวัดกับตัวนี้เป็นสองโอห์ม แสดงว่าเราวัดผิดนะครับ ต้องเริ่มจับจากตัวนี้ แล้วก็มาวัดตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะได้ใช้ถูกต้องนะครับ เป็น A B C นะครับ ต่อกับ speed ส่วนมอเตอร์ฮาร์ดดิสก์ที่ มีสามสายออกมานะครับ สายตัวเส้นนี้นะครับ เส้นกาวตัวนี้นะครับ มันจะมาไม่มีออกมานะครับ มันจะต่อรวมกันไว้นะครับ เราก็ต่อใช้กับ มอเตอร์ได้เลยนะครับ ต่อใช้กับ อี เอส ซี สามสายได้เลยนะครับ ก็ A B C แบบนี้นะครับ อันนี้คือรูปแบบการ ต่อของ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ คือจะเป็นแบบนี้นะครับ โอห์มมันจะน้อยกว่านะครับ สมมติลวดนี้สองโอห์มนะครับ ไฟก็จะผ่านสองโอห์มมาตรงนี้เลย แต่ถ้าใช้แบบนี้นะครับ ลวดนี้สองโอห์ม มันก็จะวิ่งไปนี่ แล้วก็ผ่านมานี้ แล้วก็กลับมานี้ มันก็จะเป็นสี่โอห์มนะครับ ไฟก็มอเตอร์รอบก็จะน้อยกว่านะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟก็จะวิ่งมานี่ แล้วก็แบบนี้ โอห์มก็จะเพิ่มขึ้น ความต้านทานไฟฟ้าก็จะเพิ่มขึ้น ความแรงมอเตอร์ก็จะลดลงนะครับ ส่วนมอเตอร์ฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับ โมได้นะครับมอเตอร์ฮาร์ดดิสก์แต่ว่าอย่าไปโมพันลวดเส้นใหญ่แบบผมนะครับ อันนี้คือผม ใช้ลวดเส้นใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้รอบมันสูงขึ้น นี่ครับ มอเตอร์มันฝืดเลยครับ หมุนไม่ได้เลยครับเพราะว่าข้างในตรงนี้นะครับมันติด เพราะว่ามันไม่มีลูกปืนนะครับพอมันหมุน รอบสูงเป็นหมื่น รอบ มันก็ไหม้ก็ร้อนนะครับแล้วมันก็ติดเลยนะครับ เอาไฟใส่อีกก็ไม่ได้นะครับ ลวดจะไหม้นะครับ ถ้าใครจะโมนะครับ คือแก้ลวดจากแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับให้มาเป็นแบบนี้นะครับ คือใช้ลวดเดิมนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องพันใหม่นะครับ คือถ้ามี แบบสามสายนะครับมอเตอร์ฮาร์ดดิสก์แบบสามสาย ก็ มันจะมีจุดต่อแบบนี้นะครับให้เราแกะออกมาแล้วก็วัดหัวท้ายวัดหัวท้าย แล้วก็เอามาต่อใหม่นะครับ ต่อมาให้เป็นแบบนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะ แรงขึ้นนะครับแต่ก็จะไม่แรงมากเท่าพันใหม่นะครับ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับที่ไม่พันใหม่แต่อันนี้ลวดมันขาดผมก็เลยลองพันใหม่ดูครับ สรุป คือ มอเตอร์มันใช้ไม่ได้นะครับ มันติดแล้วนะครับไม่ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ และก็อีกอย่างนะครับท้ายคลิปที่ผม บางคลิปนะครับที่ผมพูดไปว่า เดี๋ยวผมจะทำแบบนั้นแบบนี้ให้ดูนะครับ ถ้าผมยังไม่ทำก็อย่าลืมท้วงกันนะครับเพราะว่าผมอาจจะลืมแล้วก็ไม่ทำอีกเลยก็ได้นะครับ